เครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ข้าว หรือว่าจะเป็นเมล็ดอื่นๆนะครับผม ตัวอย่างนี้จะเป็นเมล็ดปอเทืองนะครับ เป็นวัตถุดิบของลูกค้านะครับ จากขอนแก่นนะครับ มาถึงหน้าโรงงานนะครับ ผมก็อยากจะลองนะครับ เพื่อให้ปอเทืองนะครับ เมล็ดที่เขาได้เก็บมาให้มีความสะอาด แล้วก็แยกนะครับ แยกเมล็ดเมล็ดแบบเมล็ดผอมลีบนะครับ กับเม็ดที่สมบูรณ์นะครับผม ก็ได้การทดลองนะครับ ผมก็ก็ถือว่าใช้ได้ลูกค้าบอกว่าใช้ได้นะครับ ได้สวยสะอาดดีนะครับผมด้วยเครื่องร่อนข้าวของเรานะครับ ตะแกรงตัวนี้นะครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับผม อาจจะเปลี่ยนเป็นตะแกรงร่อนข้าวสารก็ได้นะครับ หรือว่าเปลี่ยนตะแกรงเป็นรูกลมนะครับ เพื่อร่อนพวกเม็ดข้าวโพดที่เราต้องการเม็ดข้าวโพดที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็แตกหักอะไรเงี้ยสามารถแยกได้ เครื่องตัวนี้นะครับก็จะมีแบบระบบพัดลมด้วยนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับปอเทืองที่ มีสิ่งเจือปนที่ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีพวกแบบเศษอะไรที่มันเบาๆนะครับ ก็จะโดนพัดลมดูดนะครับผม ราคานะครับตัวเครื่องนี้พร้อมใช้งานก็อยู่ที่หมื่นต้นๆนะครับ ไม่แพงมากนะครับผมตะแกรงเบอร์ไซส์เดียวกันนะครับ จากกับร้านอื่นๆทั่วไปนะครับ อัตราการร่อนนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่า สองร้อย โลต่อชั่วโมงนะครับผมมันอยู่ที่การปล่อยด้วยนะครับผมถ้าปล่อยเยอะก็ออกไวแต่ความสะอาดก็จะน้อยลงนะครับ ให้ปล่อยพอดีพอดีนะครับผม ก็เป็นตัวอย่างจากลูกค้าขอนแก่นนะครับ เพิ่งมารับนะครับ วันนี้นะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจก็ยินดีนะครับ มาที่หน้าร้านได้มาลองก่อนก็ได้นะครับ โรงงานเราก็อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เขตอำเภอเมืองนะครับ ก็ ต้องการมาที่ร้านหรือว่าต้องการสั่งซื้อก็โทรตามเบอร์ด้านล่างได้นะครับ หรือว่าแอดไลน์มาได้นะครับผม